สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ มาหามะนาวนะคะ มาเก็บมะนาว เดี๋ยวปิดไฟก่อน ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ เอาบ่ได้เอาไม้มาวันนี้ บ่ได้เอาไม้สาวมา ต้องใช้มืออีนาค นี่ไม้ปิดไฟ <coughs> ป๊าดพี่น้องเบิ่งกล้วย งามอยู่เด้นี่ ไว้ให้นกให้ไก่ ทิ้งไว้นี่ค่ะ ให้นกมาเจาะกิน บางทีก็เดินเลาะไม่ทั่วนะคะ <coughs> สวัสดีวันที่ 30 นะคะ วัน 30 ตุลาคมนะคะ ปิดไฟก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาชมวิวสวยๆนะคะ สระน้ำแม่ใหญ่ใหม่ นี่ค่ะทุกคน ป่าหายเงียบกิ๊บ อ้าวน้ำมาอีกแล้ว น้ำมาเยอะอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ สระเราอยู่ระหว่าง นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นป่าอ้อยนะคะ เอามีหมาพร้อม ฝั่งโน้น วิวสวยๆ ท้องฟ้าสดใสค่ะ วันนี้ทุกคน วิวงามๆ วันนี้วันที่ 30 อัน อุ้ย เสียงปลา มีปลาเล็กน้อยเหลืออยู่ ปลาน้อยๆ มีปลาเหลือน้อยๆค่ะ วันนี้ 30 นะคะ บุญกฐินบ้านอีหลาค่ะ บุญบ้านน้องคู่นะคะ วันนี้ โอ้ย บ่ได้ไปค่ะ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงค่ะพี่น้อง ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง โอ้ ได้เลมอนหนึ่งลูก มาเอามะนาวไปแจ่วกุ้งค่ะทุกคน มาหาบักนาวไปแจ่วกุ้ง เอาได้เลมอนไปกิน ไปทำน้ำเลมอนนะคะ หามะนาวก่อนค่ะ นี่เห็นแวบๆอยู่ตรงนี้ โอ้ย ลูกใหญ่อยู่ หาบักนาวไปแจ่วกุ้งค่ะพี่น้อง เหลี่ยมๆแล้ว เก็บไปเลย ลูกนี้เหมือน ยังบ่ทันตึงค่ะพี่น้อง โอ้ เลมอน ต้นนี้หลายลูกอยู่ค่ะ เลมอน หนึ่ง สอง สาม พู้นหมากบักใหญ่อยู่ข้างพู้น ลูกเบ้อเริ่มอยู่ฝั่งนู้น โอ้ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บค่ะพี่น้อง เต็มมือแล้ว กล้วยเครือบักใหญ่ มะละกอ เรียบร้อยแล้ว โดนหอย โดนหอยกัด บ้าน งานบุญบ้านอีหลา โอ้ย บุญบารมีอีหลาน้อยเนาะ บุญกฐิน งามงาม คนบุญอีหลี เจ้านางน้อย สุดยอด อันนี้ต้นนี้ก็สวยค่ะ อันนี้คือต้นกันเกานะคะทุกคน อันนี้ต้นกันเกานะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ เป็นไม้มงคลสำหรับขับไล่สิ่งชั่วร้ายนะคะ ออกจากบ้าน เป็นไม้มงคลที่เวลาเขาทำอะไรนะ ยกเสาเอกเสาโทที่บ้าน หรือว่าเป็นเก้าอย่าง ไม้เก้าอย่างนะคะ ก็จะมีกันเกาสำหรับเวลาเขาฝังไว้ใต้บ้าน เวลายกเสาเอกเสาโทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีกันเกานี่แหละ หนึ่งอย่าง รวมอยู่ในหั้นนะคะ เวลาเพิ่นสร้างโบสถ์ พระอุโบสถก็เหมือนกันนะคะ ไปค่ะ ตั้งใจมาเอามะนาวแล้วก็ปิดไฟ พ่อเฒ่าข่อยอันแจ่วกุ้งค่ะพี่น้อง เพิ่นแจ่วกุ้งมื้อนี้ โอ้ย วันนี้แดดดี แดดดีมากๆ ขออนุโมทนาบุญนำเด้อจ้ะ อนุโมทนาบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พ่อเอกแม่หน่อย เฮ็ดบุญกฐินมื้อนี้ ลงไปข้างล่าง โอ้ย อันนี้ก็เสื้ออีหล่าน้อยเด้อค่ะนี่ ช่วงนี้ใส่ไม่ได้ละ นี่ไปใดมาใดก็หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งค่ะ เสื้อเพิ่นติดรถ อยู่ในรถนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับพ่อเอกแม่หน่อยนะคะ ได้เฮ็ดบุญใหญ่นะคะ อีหล่าเป็นคนบุญค่ะ ครอบครัวอีหล่าอบอุ่นเป็นคนบุญนะคะ ท่านหลวงลุงนะ เพิ่นก็ฮัก เพิ่นก็ดูแล เห็นมาแต่เล็กแต่น้อยเนาะ เห็นอีหล่ามาแต่เล็กแต่น้อย ด้วยความเอ็นดู เพิ่นก็เข้ามาแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เสมือนญาตินะคะ หลวงลุงเนี่ยเสมือนญาติอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเลยนะคะ ตอนเล็กๆนะคะ ตอนเล็กๆ คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่ไม่ได้ไปไหน ส่วนใหญ่จะอยู่กับแม่ ไม่ได้ไปเที่ยวเล่นอะไรกับเพื่อนๆ เหมือนเด็กคนอื่นนะคะ ก็จะเป็นคนที่ว่าไปงานบุญมักทุกวันพระ อีหล่าก็แต่งชุดแบบผู้เฒ่าโบราณแหม คนโบราณแหมพี่น้อง เด็กสมัยใหม่แต่มักไปเฮ็ดบุญ ใส่เสื้อสีขาว นุ่งซิ่น อันนี้ตามคำเล่าของหลวงลุงนะคะ ของหลวงลุงว่าอีหล่าน้อยอะก็จะใส่ชุดนะคะ ไปทำบุญนะคะ เนื่องจากว่าอันเรามักเฮ็ดบุญค่ะพี่น้อง พอไปวัดก็จะมีแบบร้องคาราโอเกะหรืออะไร ร้องเพลงอยู่ที่วัด หลวงลุงก็จะถามด้วยความเอ็นดูว่า เออ วันนี้ได้ทิปหรือยัง หลวงลุงก็จะมีทิปให้นะคะ ให้อีหล่าน้อยนะคะ สุดยอดบุญหนุนนำนะคะ นี่ล่ะความดีความงามของอีหล่า เฮ็ดมาแบบนี้โดยตลอด แล้วก็บ่ได้ไปเที่ยวไสกับหมู่ไสนะคะ บ่ได้เที่ยวนอกบ้านว่าซั่นเถาะ อยู่กับแม่น้อยตลอดเวลานะคะ อันนี้คือเป็นลักษณะพิเศษ อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กพิเศษ พิเศษหลายอย่าง หนึ่ง อีหล่าบ่ถือเงินค่ะพี่น้อง เงินนี่ไม่ถือเงิน เป็นคนไม่มีเงินนะคะ เป็นคนไม่มีเงินเลย เพราะว่าได้มาเท่าใดเอาให้แม่เบิด อันนี้ความใสซื่อ ความน่ารักน่าเอ็นดู ไปไสมาไสลางเทื่ออยากก๋วยเตี๋ยวก็บ่มีเงินจ่าย <laughs> บ่ได้พกเงินค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ล่ะคนบุญค่ะพี่น้อง เหมือนกับเกจิอาจารย์ดังหลายๆ คนที่อยู่วัดใหญ่ๆ อย่างเงี้ย เอ้า ท่านก็บ่เก็บเงินเด้ บ่จับเงินเด้ หมายถึงว่า หนึ่ง นางบ่มีกิเลสนะคะ เป็นคนไม่มีกิเลส เป็นคนไม่ได้โลภ ไม่ได้อยาก แต่ทุกอย่างทำเพื่อแม่ เพื่อครอบครัว พ่อเอกก็เลี้ยงดูอีหล่ามาแต่น้อยนะคะ เอ็นดู พาไปร้องเพลงนั่นนี่ ก็คือดูแลส่ำลูกเจ้าของนะคะ อันนี้คือความรักนะคะ บุญวาสนาเนาะพี่น้องเนาะ อีหล่าได้ดิบได้ดีแล้ว เฮาก็ดีใจ ขอน้อมอนุโมทนาบุญนำเด้อ จากครอบครัวอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เฮงๆ ปังๆ ค่ะอีหล่า โชคดีมีความสุข ไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะ ทุกเส้นทาง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง เอาบักนาวไปส่งแฟนก่อน บ๊ายบายค่ะ